วันนี้เรามานอนที่ซีอานคืนแรก นอนโรงแรมชื่ออะไรนะคะ
Starway Hotel
Starway Hotel ห้องอะไรครับลูก
5137
5137โอ้ยแบกกระเป๋าเมื่อยจังเลยอ่ะ lynn ไป
ไปถึงเนี่ย
ใครยัง
ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ อยู่ตรง เดี๋ยวก็5137
5137จะหมดแรงแล้ว โอ้ห้องมุมเลยเหรอ
อืม
สุดซอยเลยเหรอ อ๋อลูกแกะบัตรออกดิ
เอา
ลูกต้องแกะการ์ดออกก่อน แกะกระดาษออกยังแกะกระดาษออกเออเอาแต่การ์ดเออเสียบเข้าไป
ไม่เหรอ
โอเค
นี่ไว้ไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นไปวางบนโต๊ะไปเลย ลากกระเป๋าเข้ามาลูก โอ้ข้างล่างนี่มี อุ้ยแล้วแต่ทำไมเปิดได้แค่นี้ เขาไม่อยากให้เราเปิดเยอะเหรอ ใช่
พอดี
โอเค
วางกระเป๋า
อืมโอเค ขออีกสองใบลูก ปิดประตูก่อนไหม
พอดีเอา
นี่อย่าไปฝึกดิแล้วก็กดดีๆมันเดี๋ยวดิมันยังไม่ล็อกเห็นไหมมันต้องยกขึ้นมาก่อนแล้วก็กดลงไป โรงแรมนี้กับโรงแรมคราวที่แล้วไหนสวยกว่ากัน
ที่แล้ว
คราวที่แล้วสวยกว่า
อืม ถอดรองเท้าตรงนี้ไหม
ได้เลยครับลูกขอดูห้องน้ำหน่อยสิ โรงแรมที่แล้วสวยกว่าเนาะ ใช่ไหม